ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาเปลี่ยนกระถางบอนไซของผมครับ เป็นบอนไซมะพร้าวครับ บอนไซมะพร้าวก้านส้มครับ ผมจะมาเปลี่ยนให้ให้เบิ่งเพราะว่า ต้นอุดมสมบูรณ์แห้ง นี่ครับ ต้นอุดมสมบูรณ์แต่ว่า กระถางน้อยครับ อาจจะพื้นที่หาอยากหากินของรากอาจจะบ่เพียงพอ ประกอบกับ เข้าหน้าฝนมารากเหมือนจะงอกออกมามากมายเลยครับ ออกมามากมายเลยรากใหม่ๆ ที่นี่ผมจะมาเปลี่ยนกระถางครับให้เป็นกระถางไอ้ นี่ครับ ให้เป็นกระถางใหญ่กว่าเก่าที่ว่าให้มัน ผมไปซื้อมาเตรียมไว้แล้วครับกระถางเป็นกระถางธรรมดาอีกสักก่อนเพราะว่า กระถางกระเบื้องหรือกระถางเซรามิกนี่มันบ่ทันพร้อมครับ เป็นกระถางแบบนี้ครับ กะ ได้ใหญ่กว่าเก่าหลายเติบมีพื้นที่ของรากที่จะ ออกหากินได้เพียงพอครับบัดนี้ ผมก็เลยมี ที่มาเปลี่ยนเปลี่ยนคู่หนึ่งครับการสมคือกันครับซ้ำกันนี่แหละครับลักษณะเดียวกันครับ แต่อันนั้น ผมปอกเปลือกไว้ เคลือบเงาให้เรียบร้อยครับแต่ว่าตัวนี้ผมเลี้ยงทั้งเปลือกครับ ที่นี่ แมนอยู่ ปอกเปลือกไว้เคลือบเงาไว้ สวยงามอีหลีครับแต่ว่า มันจะแพ้แตกครับผมสูบเอาไว้ตอนแตกครับ แตกอีหลีครับบ่แม่นว่าระเบิดนะครับผมระเบิดอีหลีบ่แม่น ว่าเว้าเล่นๆระเบิดอีหลีครับ นี่ครับ ที่นี่ไอการที่ว่า อันนั้นผมจะ ผมจะเทียบเบิ่งก่อนครับผมนี่ครับ ที่ได้เอาดินใส่เพิ่มขึ้นมาก่อนบ่หรือจังใดประมาณนี้ผมจะเทียบเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้รากนี่เต็มเลยเด้ครับเต็มตูดเลยครับนี่รากเต็มตูดเลยครับนี่ ที่นี่นี่จังซี่ ก็ผมจะเอาดินรองพื้นหน่อยนึงเพราะว่า ก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเติมเอาดินรองพื้นหน่อยนึงสูงประมาณจักนิดนึง แต่ผมก็จะเอา อันนี้ผมเอาออกจากน้ำไว้แล้วครับนี่เอาออกจากน้ำไว้เพราะว่าคันบ่ออกจากน้ำ แตกยาก สิเหลือแต่รากที่นี่พอเหลือแต่รากปุ๊บ รักษายากครับ ก็ ดินก็เป็นดินดำบ้านเฮานี่ครับดินที่ว่าปลูกของนี่แหละครับนี่ครับดินปลูกของบ้านเฮาผมเตรียมไว้ ใส่มือเลยครับ คันใส่ พวกน้อยหรือหยังตักนี่ มันบ่โอเคปานใดมันบ่ได้ยังใจผมใส่มือเลยครับ ดินนี่ผมเคยเพาะปลูกครับดินดินที่เคยเพาะปลูกเคยให้ ให้ปุ๋ยเคยให้ หัวเชื้อสงเคราะห์แสงให้ไว้กับดินนี่เคยให้ไปแล้วครับ ผมถึงได้ จังทีเลย กระแทกจังน้อยนึง โทษนะครับเออกล่องกระเทือนผมก็ลืมไป นี่ครับ เอาไว้ระดับหนึ่ง แล้วทีนี้เหลือทางขางเข้าค่อยยัดลงเอาครับ นี่ครับ ที่นี่ไอการเอาออกผมก็จะเอาออกอาจจะยากแน่ครับนี่ ที่จริงก็ต้องตัดครับก็จะออกง่าย ผมสิลองมือก่อนเด้อครับเด้อ บ่ตัดที่ออกได้บ่ ได้อยู่หรอครับบ่ตัดก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับผม นี่ครับ คือว่าเราเอา เอาออกจากหน้าไม่แห้งแล้วครับนี่ นี่ครับ รากเต็มที่นี่ก็เข้าเตรียมมาใส่จังซี่เลยครับนี่ กาเทียงเทียงครับ นี่ พื้นที่จากเคยแคบติดกระถางน้อยรวยน้อยน้อยน้อยเดียวเนี่ย ก็กลายเป็นกว้างออกอีกตั้งหลายเติบแล้วก็ เท้ากาในตาเขาว่ามันตรงมันเทียงครับผม เขาก็ค่อยๆเอาดินยัดไว้ ยัดทั้งสองทางอย่าไปเฝ้ายัดทางเดียวเต็มครับยัดให้ ทั้งสองทางก่อน เขาค่อยไล่เต็มที่หลังครับ บ่ต้องย่านเปื้อนด้วยครับใจรัก <laughs> นี่ครับยัดไปทั้งสองทางสิเลย แต่ที่นี้เขาก็มายัดทางนี้อีกครับจะเฝ้าไล่ให้รอบเขาก็เร่งเมืองน้ำครับนี่ครับ ว่ามันโอเคบ่โอเคเขาก็ดัดดัดเขาก็ใส่เต็ม บักพร้าวมันต้องดวนหนาหน่อยนึงเขาก็ยัดแบบดวนหนาหน่อยนึงครับ คันยัดให้เต็มแล้วมันก็จะเฮ็ดง่าย คันยัดแบบเต็มรอบที่เดียวเกิดเอียงไปทางใดทางหนึ่งดัดยากครับผมดัดก็บ่อยากไปครับ นี่ครับ จังซี่เลย ได้ระดับหนึ่งเขาก็ตรวจสอบเบิ่งครับตรงบ่เขาเรียกเมืองทั้งตูดมานี่แหละครับผม บ่ตรงเขาก็ดัดกดดินลง ใส่ท้องคางเต็มประคองแล้วใส่ของต่างเต็มประคองแล้วเขาก็มา ใส่ด้านหลังเลยครับนี่ พื้นที่กว้างใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายเติบครับ นี่เลย กดลงไปให้แน่นๆครับผม เมื่อกี้รากเห็นแล้วเนาะรากล้นกระถางครับหาอยากหากินบ่เพียงพอครับ นี่เลย เพราะว่าดินแห้งอยู่แล้วเฮาบ่ต้องเอาน้ำมาน้ำ บางบางคันดินมันเออพอดินเปียกอยู่แล้วคันดินแห้งเนี่ย ใส่ไปน้ำเติมน้ำไปน้ำนี่ครับเดี๋ยวจะเกิดการอยู่ข้างบนมีเปียกน้ำตอนเฮาหดแต่ว่าข้างล่างยังบ่เปียก พอสักพักสิล่มเอ็นได้ครับผม นี่ครับ เอาให้มือเฮ็ดเบิ่งกันจ้าๆเลยครับ นี่ครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้น้ำขังจังน้อย ก่อนสิลงหอดพื้นให้มันขังจังน้อย นี่ครับ อันไหนหูน้อยซอกน้อยเขาก็จะไปเอาไอ้ กันใหญ่เฮานิ้วซี่กดลงครับนิ้วซี่เฮานิ้วกดลงให้มันได้ ให้หอดพื้นข้างล่างสุดครับ นี่ครับกดลงเลย เอาแน่นๆไว้กันโยก ดินนี่เป็นทรายเป็นทรายครับฝนตกลงกับบ่ไปใส่ดอกเพราะว่าเป็นทราย นี่ นี่ครับค่อยๆไล่ไปครับใจเย็นครับ เอาให้เต็มกดบ่ไปครับ นี่เลย จากกรณีรากจังซี่เนี่ยผมเอาผ้ามาพันจังซี่ได้นี่ ได้รากอีกเพิ่มครับได้เลยครับ ตอนนี้รากก็จะกระหลายอยู่พอสมควรอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่บ่แข็งแรงคือซุ่มหมู่ใหม่นี่ครับนี่นี่ นี่ครับบ่แข็งแรงคือซุ่มหมู่ใหม่ นี่ครับ ค่อยๆหมุนไปไล่ไปครับ ยัดลงครับ ยัดลงอย่างนี้เลย ต่อไปผมก็ส่วนที่ผมเหลือไว้ผมก็จะมา เอาออกอีกหน่อยนึงรากก็สิสูงขึ้นอีกหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่เลย ผมจะบ่ทันเฮ็ดหยังในในมื้อนี้ส่วนนี้ผมจะบ่ทันเฮ็ดหยัง เพราะว่าคันโดนน้ำเข้าไปเดี๋ยวจะเกิดการเละเด้อให้โตได้ให้มัน กินน้ำให้อิ่มให้ตามสมควรแล้วก็ให้ยืนต้นโดยลำเองตัวเองได้แล้ว ค่อยจะว่ากันครับ เรียกเมืองครับทั้งใดบิดทั้งใดเอียงบ่ครับตอนนี้เฮ็ดได้อยู่แก้ไขได้อยู่ คันลากออกเดินแล้วยากอยู่คือกันครับ ใส่มือเลยดินดินบ่ได้ดินสกปรกครับดินบ่แม่นดินสกปรก ดินผมเคยปลูกปลูกของไว้ แต่ว่าผมลดด้วย น้ำหมักสังเคราะห์แสงครับลดไว้ดินส่วนดินลุยครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้เสร็จสิ้นครับ การ เปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่ขึ้น ให้มีพื้นที่รากหากินหลายๆ จากกระถางน้อย นี่ครับ น้อยอยู่เติบอยู่ครับนี่ จากกระถางน้อยเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบครับ ก้นกว้างครับ นี่เลย ตัวนี้ผมว่าหันกรีดหรอกครับเดี๋ยวกัน คันมีการโยกโยกย้ายแบบนี้ ประกอบกับเรื่องกรีดอย่าเฝ้าครับ เพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงที่ว่าปรับตัวที่ว่ารากเป็นระบบสุญญากาศเมื่อกี้ที่เขาโยกออกมา คันเอาไปเฮ็ดเลยอาจจะ จะโซ่ได้ครับมะพร้าวกำลังสมบูรณ์ครับปีกว่าครับปีเจ็ดแปดเดือนครับนี่ครับ นี่เลยนี่ครับ ปลูกเลี้ยงทั้งเปลือกครับ เปลือกเคลือบแฉลกไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ นี่ครับผม เอา เบิ่งแล้วเป็นจังได การสม สวยงามบ่ถูกอกถูกใจบ่ กำลังใจที่ดีกะ ที่ที่เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆมาให้เบิ่งกะได้ก็คือกำลังใจที่สำคัญคือ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ